สวัสดีค่ะ เราก็มาพบกันเป็นประจำนะคะ เด็กๆ คะ สัปดาห์นี้เราอยู่ในหน่วยที่ สิบห้า ค่ะ ชีวิตสัตว์โลก เรื่องที่สอง แมงและแมลง เด็กๆ ทราบไหมคะว่าแมงกับแมลงแตกต่างกันอย่างไร เรามาดูกันเลยค่ะ แมงเป็นสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังค่ะ มีแปดขาหรือสิบขา เมื่อสัตว์จำพวกแมงเติบโตเต็มที่ ร่างกายจะเป็นสองส่วน คือส่วนหัวกับอกรวมกันเป็นส่วนเดียวกัน หนึ่งส่วน และส่วนท้องอีกหนึ่งส่วนค่ะ แมลงเป็นสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังเช่นกันค่ะ มีเพียงหกขา เมื่อเจริญเติบโตเต็มที่ร่างกายก็จะแบ่งออกเป็นสองหรือสามส่วนอย่างเห็นได้ชัดค่ะ เด็กๆ คะในส่วนของใบงานวันนี้นะคะ ให้เด็กๆเขียนเรียงลำดับตัวเลข เจ็ดสิบเอ็ดถึงแปดสิบ อาราบิก และ เจ็ดสิบเอ็ดถึงแปดสิบ ไทยที่หายไป เพื่อพาแมลงและแมงไปหาที่อยู่อาศัยค่ะ ในส่วนของใบงานที่สองนะคะ เด็กๆวาดรูปอธิบายความเหมือนและความแตกต่างของแมลงและแมงลงในผังแบบเวนค่ะ ในส่วนของใบงานที่สามนะคะ ให้เด็กๆดูภาพน้องเต้ เดินสำรวจป่าและใช้แว่นขยาย ส่องดูแมงและแมลง และน้องเต้อยากรู้ว่าแมงกับแมลงที่เห็นในแว่นขยายคืออะไร แล้วช่วยน้องเต้สังเกตและจับคู่ภาพในแว่นขยาย กับแมงและแมลงโดยเขียนอักษร A ถึง D ลงในช่องสี่เหลี่ยมค่ะ เด็กๆ คะ สำหรับวันนี้คุณครูขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะคะ เมื่อเด็กๆทำใบงานเสร็จแล้ว ถ่ายรูปภาพใบงานส่งลงในไลน์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ